คลิปนี้มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถกระบะฟอร์ดเรนเจอร์ด้วยตัวเองกันครับ น้ำมันเครื่องเซ็ตนี้ผมสั่งมาจากร้านค้าออนไลน์นะครับ มีน้ำมันเครื่อง4ลิตร2แกลลอน มีกล่องน้ำมันเครื่อง 1 กล่องครับ ราคา 1,900 กว่าบาท รวมค่าจัดส่งก็ 2,000 กว่าบาทครับ นี่นะครับ น้ำมันเครื่อง Ford Motorcraft เบอร์ 5W-30 เป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ 100%ครับ เปลี่ยนกับ Ford Ranger XLT 2.2 ครับ ขั้นตอนการเปลี่ยนหมุนพวงมาลัยให้ล้อกลางออกลักษณะแบบนี้ครับ ชักก้านเหล็กออกมาหน่อยนึงครับ แล้วก็หมุนเอาฝาน้ำมันเครื่องออกครับ
ผมสั่งน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องมาใหม่ด้วยนะครับนี่ครับตัวใหม่ครับใช้บล็อกเบอร์ 13 ครับ หัดลองครับ
น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่จุดตรงนี้นะครับ นี่ครับแทงน้ำมันเครื่องครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกาก็จะเป็นการขันออกครับ น้ำมันเครื่องไหลออกจากแท้งถ่ายน้ำมันเครื่องหมดแล้วก็ไปถอดกรองน้ำมันเครื่องต่อครับกรองน้ำมันเครื่องจะอยู่จุดตรงนี้ครับที่เรากางล้อออก
ถอดแผ่นยางครับ ตัวนี้ไม่ออกครับใช้ครีมช่วยหน่อยครับ ไม่ออกนะครับ ครับแผ่นยางครับกองครับถอดได้แล้วนะครับ
ใช้บล็อกเบอร์ 27 ครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกาครับ เหมือนเดิมนะครับ
พอถอดกรองออกน้ำมันเครื่องมันก็จะไหลต่ออีกหน่อยนึงนะครับนี่ครับ จะเลอะช่วงเหล็กหน่อยครับ เพราะมันไหลมาจากกองตรงนี้ครับ ปล่อยคาไว้มันไหลหมดก่อนครับแล้วค่อยถอด เอาออกได้แล้วนะครับ ฝาครอบกรองนะครับ
ถ้าไม่อยากเลอะก็ต้องจ้างเขาเปลี่ยนครับ เปลี่ยนเองก็จะเลอะหน่อยครับ พยายามอย่าไปสัมผัสน้ำมันเครื่องมากครับ หมุนๆแล้วก็ดึงช่วยหน่อยครับ จะหลุดง่ายครับ
ทำความสะอาดหน่อยครับ เอี่ยมแล้วครับ จะมีซินยางตัวนี้นะครับตัวเก่า นี่ครับ เอาออกครับแล้วก็ใส่ตัวใหม่ ตัวใหม่นี้เขาก็แถมมากับกองครับ กองใหม่ครับ ผมหันตัวหนังสือขึ้นด้านบนนะครับ ต้องกดลงไปให้ดังเสียงแบบนี้ครับถึงจะเข้านะครับ
จะมีน้ำมันเครื่องเก่าที่ค้างอยู่ตรงกองก็เยอะอยู่นะครับ ผมใช้สายยางทำเป็นการลักน้ำดูดออกครับ ถ้ามีตัวดูดก็ใช้ตัวดูดออกได้นะครับ
แห้งแล้วครับก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับนี่ครับน้ำมันที่ค้างอยู่ครับ ใส่กองตัวใหม่ได้เลยครับ ลองเอามือขันก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะปีนเกลียวครับมือขันให้มันเข้าไปก่อน ตอนหมุนเข้าที่แรกมันเหมือนมันจะคับนะครับ ครับ นี่ครับตึงแล้วครับ อยู่แล้วครับ มือจับดูครับแนบแล้วครับ ตอนใส่ที่แรกนี่มันจะหมุนเข้านิดเดียวครับแล้วก็ เราต้องใช้ ตัวนี้ช่วย แน่นครับ เอาแค่ตึงๆมือครับแค่ชนพอครับ ลูบดูหน่อยครับเอามือลูบดูหน่อยครับแนบสนิทแล้วก็โอเคเลยครับใช้ได้ ตอนขันเข้าใหม่ๆมันดูเหมือนแน่นนะครับเหมือนจะปีนเกลียวแต่มันไม่ปีนนะครับชนมันก็แน่นพอดีครับลองเอามือลูบๆดูครับ ชนมันแน่นพอดีครับ ใส่น็อตอันใหม่ครับน็อตแทงน้ำมันเครื่องครับ น็อตแทงนี้จะแน่นหน่อยนะครับใส่ให้แน่นนะครับ
ให้มันบีบซีลยางให้แนบสนิทครับแน่นพอประมาณนะครับไม่ต้องขันแรงมากครับไม่งั้นหัวน็อตจะขาดได้ครับงานจะงอกนะครับเราไม่มีประแจปอนขันค่าตามนิวตันของเขาเราก็ใช้ความรู้สึกเอาครับ
เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ เติมของใหม่เลยนะครับ
2 แกลลอน8 ลิตรนะครับ
เติมไปก่อน7 ลิตรครึ่งครับลองดูก่อนครับ ถ้ามันขาดก็เดี๋ยวเติมที่หลังได้นะครับ ใหม่ๆนี่น้ำมันเครื่องมันจะดูไม่รู้เรื่องนะครับเวลาที่เราชักก้านเหล็กครับ น้ำมันเครื่องมันใสนะครับ ครับมองไม่รู้เรื่องเลยครับใสชัดครับ อยู่ระดับสักค่อนๆมาทาง นี้กำลังดีนะครับ ค่อนๆกึ่งกลางมาหน่อยนึงครับสักประมาณนี้ครับกำลังดีครับเดี๋ยวเราใช้งานรถสักพักนึงครับให้น้ำมันมันมีสีดำก็จะมองง่ายครับผมจะเหลือไว้สักประมาณครึ่งลิตรครับเดี๋ยวถ้ามันขาดก็เติมอีกได้ครับเดี๋ยวรอรถมันวิ่งให้น้ำมันมัน มีสีดำนิดๆครับเราก็จะมองที่ก้านเหล็กรู้เรื่องนะครับ ตอนนี้มันใสมันมองไม่รู้เรื่องเรียบร้อยครับเสร็จแล้วก็เดี๋ยวติดเครื่องลองสตาร์ทเช็ครอยรั่วรอยหยดดูครับมีรอยรั่วรอยหยดใต้ท้องหรือเปล่าครับ วอร์มเครื่องไว้พักนึงก่อนนะครับ โอเคครับไม่มีรอยหยดรอยรั่วครับ ผ่านครับผ่านใช้ได้ตรงนี้ก็ใส่คืนครับ
เสร็จเรียบร้อยดีแล้วนะครับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถกระบะฟอร์ดเรนเจอร์เครื่องยนต์ 2.2 ท่านใดต้องการน้ำมันเครื่องเซตนี้ผมใส่ลิงก์ร้านค้าไว้ให้ตรงรายละเอียดเพิ่มเติมใต้คลิปวิดีโอนะครับฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ตอนใส่นี่ใส่ง่ายนะครับ กดลงไปได้เลยนะครับตอนใส่ครับ เรียบร้อยครับ รอยซึมไม่มีครับ